สวัสดีครับ วิธีกู้คืนกระเป๋า Token Pocket นะครับ หรือวิธีการ นำเข้ากระเป๋านะครับ ที่เราเคยสมัครและก็รับเหรียญไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราสามารถ กู้คืนได้ทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้เปลี่ยนอุปกรณ์หรือลบแอปนี้ทิ้งไปนะครับ เราก็สามารถเรียกคืนกลับมาใหม่ได้ทั้งหมดนะครับ ขอแค่วลีนั้นนะครับ เราเก็บไว้นะครับ ขอให้วลีเราถูกก็เป็นพอนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดเข้ามาสู่หน้าแรกนี้นะครับ เราก็ เลือกที่ตรงบรรทัดบนได้เลยนะครับ ตรงนำเข้านะครับ จากนั้นเราจะเลือกสกุลเหรียญใดนะครับ แล้วก็สามารถแตะเลือกสกุลนั้นได้เลยนะครับ ผมจะเลือกสกุลนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกบรรทัดนะครับที่ 2 นับจากข้างบนลงมานะครับ แตะได้เลยครับ อันนี้ก็สามารถใส่วลีในหน้าบรรทัดตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเรามี QR code ที่แคปหน้าจอไว้ แล้วก็ สามารถแตะที่ตรงนี้ครับ เพื่อสแกนวลีสแกน QR code เข้าได้เลยนะครับ ทีนี้ผมเก็บวลีไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมานะครับคัดลอกนะครับ เอา นะครับ วลีที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็เอามาวางบรรทัดบนนี้ครับ แตะค้างแล้วก็ วางนะครับ จากนั้นบรรทัดต่อมานี้ก็ใส่นะครับ เป็น นะครับ user นะครับ ผม user ผมก็จะเอาตามที่ผมตั้งไว้ได้นี่เลยนะครับ ก็ ลบอันเก่าออกใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ วลี เราจำเป็นต้องใช้อันเดิม แต่ว่า user กับรหัสผ่านเราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ รหัสผ่าน 2 บรรทัดนี้นะครับ เราใส่ นะครับ ใส่เหมือนกันนะครับ 2 บรรทัดนี้ครับ จากนั้นนะครับ ตรงช่องกลมๆนี้นะครับ เราแตะ 1 ครั้งเพื่อให้ขึ้นเครื่องหมายถูก จากนั้นเราก็แตะตรงแถบสีน้ำเงินนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็แตะที่ตรงนะครับนี่นะครับ แถบสีน้ำเงินอีกทีหนึ่ง แล้วก็นะครับแตะที่ user เรานะครับ ที่กระเป๋านี้ ก็จะเข้ามานะครับสู่หน้าแรกของกระเป๋าเรานะครับ ทีนี้เราอยากจะเพิ่มกระเป๋าไหนนะครับ ที่เราเคยมีเหรียญนะครับ เราก็คลิกที่ตรงเครื่องหมายบวกนี้นะครับก็อาจจะเป็นเหรียญได้นะครับ เราก็อย่างเช่นเหรียญ TB HBY นะครับ เราก็แตะบวกเข้ามาได้เลยนะครับ เหรียญไหนบ้างที่เราต้องการ เราก็สามารถแตะเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้ามีเหรียญอยู่นะครับ เหรียญก็จะปรากฏณ สกุลนั้นนะครับ โอเคนะครับ วิธีการนำเข้ากระเป๋านะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเรานำเข้าเสร็จแล้วนะครับ เราอยากจะเอากระเป๋านะครับ เราก็สามารถมาเอาตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy นะครับ Copy ตรงนี้นะครับ Confirm แล้วก็ ส่งกระเป๋านะครับ รับเหรียญนะครับ จากเพื่อนจาก ตรงไหนที่เราสามารถนะครับ ที่มีการซื้อขายกันเราสามารถใช้กระเป๋านี้ครับของเราในการเข้าไปรับได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ